ถนอมศักดิ์วันสอง พามาเที่ยวชมหาด แหลมเจริญระยองครับผม วันนี้มาชมคลื่น ลมเงียบๆแต่ว่าคลื่น แรงนิดนึงนะครับ พาชมบรรยากาศ ชายหาดทะเลแถวระยองนะครับ ชื่อแถวนี้ก็เรียกก็เรียกว่าแหลมเจริญนะครับ แหลมเจริญ ปากน้ำระยองนะครับนี่เลย เดินชมพาเดินชมบรรยากาศครับวันนี้ เดินชมบรรยากาศ เป็นเรือขุดลอกทรายครับ เรือขุดลอกทรายไม่ให้มันตื้นเขินนี่เลย ลอกทรายไปในคลองนะ นี่เรือประมงก็วิ่งออกไปอยู่นะ นู่นนะครับลงกลั่นน้ำมันปตทเห็นเสาสูงๆไหมครับ นะเรือ โทรศัพท์ผมซูมไม่ได้นะ นี่นะครับเรือน้ำมันจอดรอน้ำมันอยู่ เลย พาไปดูเรือน้ำมัน ไปปลายเขื่อนนู่นนะครับ เสียงเรือวิ่งเข้าเรือประมง เรือประมงชายฝั่ง เรือประมงชายฝั่งครับ ไป พาเดินเที่ยวชม ก็จะมีนักตกปลามา ตกปลานะครับ โซนแถวนี้เป็นโซนที่พื้นที่ผม มาหาปูกันนะ เดี๋ยวจะพามาหาปูสักวัน นะ ปูหินปูหินก้ามใหญ่ๆ ปูหิน มาแล้วเป็นบรรยากาศรับเช้าๆก่อนเข้าทำงาน อากาศดีครับวันนี้ ท้องฟ้ารู้สึกว่าจะ มืดครึ้มโอ้โหฝน ช่วงพายุ พายุอะไรนะ พายุดอเหี่ยว ใช่หรือเปล่าผมไม่ได้คอยตามข่าวอยู่ที่เขาโพสต์โพสต์มาในทางเฟซ มันใช่หรือเปล่าชื่อพายุเออ ไอ้คนตั้งนี่ก็เหลือเกินนะสงสัยมันคิดอะไรไม่ออกนะเอาฮาฮาบ้างครับ <laughs> คนตั้งนี่เอาฮานะ พอได้วงรอบชื่อของพายุตัวเองตั้งนี่คงจะ นั่งขำนอนขำอยู่นะ <laughs> เอาเข้าไป นะ พอแล้วนะครับเรือใด เริ่มมาจอดรอพื้นที่แล้วนะฮะเนี่ยนะเห็นไหมสองลำ สองลำเนี่ย ลำเนี่ยนะครับปลายนิ้ว พอกลางคืนเขาก็จะเปิดไฟพวกนี้เขาเขาใช้ตกเอาครับใช้กุ้งกุ้งปลอมตก นะกุ้งปลอมตกเพราะว่าหน้านี้ก็เริ่มเริ่มเข้า หมึกเริ่มเข้าฝั่งเข้าตื้นแล้วประมาณนี้นะครับหน้านี้ ไปจนถึงนู่นแหละธันวานู่นแหละครับ ก็จะเปิดไฟสว่างสว่าง ตกหมึกกันนะครับตกหมึกบนเรือ โอ้เช้าเช้ามาได้หลายโลนะ นะครับ ได้หลายโล จะให้ดูรอบๆนี่เลย พามาสูดอากาศครับวันนี้ รับลม ทะเลเย็นๆ อากาศบริสุทธิ์นะครับนี่เลยปลายเขื่อน ปูแถวนี้เยอะมากนะครับนี่ปูหิน เดี๋ยวสักคลิปเลยก็คงจะพามาทำ จับปูให้ดู อีกชนิดหนึ่งเป็นเป็นปูหนุมานที่คล้ายๆกับปูส้มตำนะครับเดี๋ยวจะพามาตกปู เอาไปดองไว้ตำส้มตำนะครับ นู่นเลยรีบไปจับจองพื้นที่แล้วครับเรือ ลอยออกไปนะครับ ทิ้งสมอจอดนอนรอนะครับพอช่วงเย็นก็เปิดไฟ เปิดไฟ ไดหมึกนะ ครับ <laughs> ฝ่ายเดียวผมเนี่ย โอ้โห ตัวบักเอฟเลยนะครับเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น อ่าเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆเลย <laughs> ให้ดูรอบๆปกคลุมด้วยเมฆดำมืดเลยครับ พี่ๆเขาก็ มาตกปลาครับช่วงนี้เนี่ย ไอ้สากกระพง นะ สากกระพงนะครับเข้าช่วงนี้นะครับ อ่า ก็เดี๋ยวคลิปนี้ พามาสูดอากาศ รับลมทะเลเย็นๆนะครับ ก็ต้องขอ ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนสำหรับช่วงนี้ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ